กูมีอะไรให้ดู บ่ายสอง ตื่นบ่ายสองถือซะว่าเป็นวันพักไปแล้วกันมันวอร์ปเลยมึงมันวาร์ปเลยมันแบบโอ้แต่มันฝันฝันเอาเรื่องเลยอะฝันไม่หยุดฝันยาวเรื่อง โอ้โห ตั้งสติก่อนลงไปกินข้าวก่อน
อืมมันเป็นฝ้าไหนดูหน่อย พ่อไปเช็ดมันก็เป็นรอยสิพ่อ
ทำไม มันเป็นฝ้า
มันเป็นฝ้าพ่อ
น้องภูมิกำลังเรียนครับ มามามาเดี๋ยวอ่านเอง ปัญหาของน้องภูมิในวันนี้ก็คือว่าน้องภูมิคิดเลข ไม่เขียนวิธีคิด <laughs> ก็นั่งดูอยู่แล้วก็เขาเขียนปุ๊บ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 เสร็จหมดเลยแต่ครูจะให้เขียนวิธีคิดลงไปด้วย <laughs> มาต้องให้ลูกเขียนวิธีคิดแล้ว
จะเอานิ้วเข้าไปสัมผัส สดด้วย กาแฟสด
ที่มันเสียเวลากว่าที่คิดคือตรงนี้แต่ตรงนี้เป็นโซนที่นั่งทำสมาธิดีมากเลยนะ
แล้วมันก็จะนุ่มๆใช่ไหมเวลาเอาเข้าไป
ใช่ครับมันจะไม่เหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรมาต่อต้านเราแล้วเราก็ค่อยๆทิ่มแทงทะแยงตะแคงรั่วเนี่ยเข้าไปให้มันกระจายตัวออกจากกันอะไรอ่ะ ผมพี่มีสไตล์ผมกระชับปองเนี่ยเราเห็นตรงไหนนูนเราก็ไปแทรกซึมตรงนั้นไปกดให้มันลงไปขยายให้มันเป็นโพรงเสร็จแล้วก็เคาะ เคาะเสร็จขึ้นมาจิ้มต่อ
จิ้มต่ออ๋อเป็นช่วงแบบช่วงเวลาทำสมาธิใช้เวลากับมันเนี่ยเหรอ
ใช่
Just then.
เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งปีเราก็รู้สึกว่าเออเราได้ที่แล้วเราก็จะต้องเอาอุปกรณ์เพิ่มนั่นคือ ตัว วาย
เฮ้ย วาย เอ็ม ซี เอ เหรอ
อืมใช่แล้ว พอดีอ้าวหกเยอะไปนิดนึง
อ๋อมันเป็นแบบหมุนลงไปไม่ต้องกด
ใช่ครับเพราะตัวกดคือตัวนี้นี่คือตัวกด
อ๋ออันนั้นคือตัวหมุนเกลี่ย
ใช่ซึ่งไอตัวมันสามารถปรับสูงต่ำได้ใช่ปะเราก็จะกะให้มันพอดีพอดีกับกาแฟช่วงที่กาแฟเรามันไม่เต็มมันจะได้กดลงไปแล้วขอบมันเนี่ยจะได้ชนกับขอบโจพอดีช่วยทำให้มันตรงขึ้นในระดับหนึ่งอ่ะอือ
สุดยอด
สุดยอดตัดเศษไม่จำเป็นทิ้งซะนี่ของอ้วนเป็นอันเสร็จสิ้น
โอ้โหโคตรน่าเอานิ้วจิ้มเลยอ่ะมันแบบเรียบๆอ่ะ
อืม อเมริกาโน่เย็นใช่ไหมครับมาดาม
เย็ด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 ใช่เลยใช่เลย โอ้โหถ้า นึกว่าชาชัก
เหมือนน้ำหกมากกว่าชาชัก ฮึบ หกเบิด
กระชอกเปิด
ไป
โอ้โหท่า
โอ้ยนี่หลวมไปหน่อยมั้งเนี่ย
โอ้ยท่า
อืมหลวมไปหน่อยกาแฟน้อยไปนิดเพราะแทมแรงสุดแล้วแปลว่าเบอร์บดกับเม็ดยังไม่ลงกันแล้วพอเปลี่ยนเม็ดทีนะก็จะต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยแต่ยังไงก็อร่อยชัวร์
โอ้
เสร็จแล้วครับ มาดาม
สีสวยมากเลย
ไปชิมเบิ้ง
โอ้หอมมาก สดชื่น
รุนเทียบตาย
เม็ดนี้มันจะมีความแบบติดเปรี้ยวหน่อยๆ สดชื่นสดชื่น หอมอบอวน กินกาแฟที่บ้านดีที่สุด
ใช่แล้ว
ใช่
<laughs> No, it's not. It's not Mosin Nugget Nick. It is Link. <laughs> This lady, she died. The baby <laughs> to work.
ข้าวเช้าเราวันนี้ครับข้าวต้มแห้งหมูกุ้งนะครับแล้วก็เมื่อวานพี่จิ๋วเขากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาเราก็เลยเอามาเป็นเกาเหลาก็กินไปพร้อมเลยว้าว นี่แหละข้าวเช้าสังเกตไหมมันไม่มีสีเขียวเลย
ก็พี่บอกเขาไม่พักไม่งอก
อย่างน้อยมันก็เออต้นหงต้นหอมเลยจัดเต็มไปด้วยฤทธิ์ของแสงยานุภาพกระเทียมเจียวครับโอ้ยพี่จอร์จมันอยากไปเที่ยวมากเลยอยากเหมือนไปหัวหินรอบล่าสุดอะอ้วน
นะ
หัวหินน่ะที่เราไปหัวหินกันน่ะ
ไปกับใครวะ
ไปกันสองคนอ่ะ
ลืมละ
ที่ห้องน้ำใหญ่ๆ
หัวหิน
โอ้
จำไม่ได้เลยอ่ะกลายเป็นแบงค์ไปหมด
แบงค์ไปหมดเลยอ่ะที่สระว่ายน้ำยาวๆอ่ะที่ตรงโซนนวดใหญ่ๆอ๋อยังอ๋อยัง ไม่อ๋อด้วยสระว่ายน้ำเป็นทางตรงยาวๆเลยมีหินออกมาอ๋อละต้องอ๋อละ ทางนวดเดินเข้านวดเหมือนเดินเข้าโรงหนังอ่ะมืดๆใหญ่ๆอ๋อแล้วนี่
อ๋อเดอะบาร์ไล จำไม่ได้แม่ ทำไมที่รักไม่พูดชื่อ
เฮ้ยจำชื่อไม่ได้
โอ้ยถ้าพูดชื่อก็จำได้แล้วไม่พูดชื่อไงจำไม่ได้
โอ้โอ้ยพี่พี่อยากไปเที่ยวมากเลยเนี่ยแล้วแบบการนัดตี้นะมันยากเหลือเกินนะ
อืม นัตตี้เล็กๆ
เฮ้ยกินข้าวดีกว่าฉันจะป้อนพวกแกนี่คือกุ้งไม่ อืม เอาเปรี้ยวไม่พอว่ะ มันยังไม่ถึงขั้นข้าวต้มเสีย บวกไปอีก second trial ฮะ อืมเลยก็เลยอืมต้องขอกินข้าวต้มแห้งเกาเหลาร้านถามมึงไม่สั่งข้าวต้มน้ำอะไรไอ้เหี้ย <laughs> เออประหลาดดีว่ะพี่เอายำข้าวต้มแห้งของพี่อะแล้วก็ไปชุบน้ำอะ
ชุบน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออกูตักมาคำเล็กๆไงเอาหมูมาอะแล้วกูก็ใส่เข้าไปในน้ำเตี๋ยวเรืออย่างงี้ รสชาติตีกันเละเทะเลยแต่ก็อร่อยดีอะประหลาดดีโอ้ยเมื่อคืนก็เนื้อวันนี้ก็เนื้อ
ตื่นยัง
ค่อยๆตื่นขึ้นทีละนิดค่อยๆตั้งสติได้กำลังนึกอยู่ว่าวันนี้กูจะทำอะไรพี่จอร์จอยากถ่ายคีย์บอร์ดอยากถ่ายเทปคีย์บอร์ดแต่เพื่อการประหยัดเวลาพี่จอร์จสามารถนั่ง loop สวิตช์ไว้ก่อนรอได้เลยวันถ่ายจริงมันจะได้ไม่ต้องมานั่ง loop เพราะว่านั่ง loop เนี่ยกินเวลา สองสาม ชั่วโมงอ่ะคิดดูก่อนดูอารมณ์ก่อนเอาโจทย์วลกสไปก่อนแล้วกันโจทย์วลกสคือลึกสุดของจิตใจโอ้โหแค่ลึกสุดใจภาพหูก็ไม่ค่อยดีแล้ว ลึกสุดของจิตใจวาดอะไรดีวะเนี่ย
ทำไมลึกสุดใจแล้วภาพไม่ดี
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ครับของเคียงกาแฟเราวันนี้ครับน่ากินโคตร อ๋อจะทำเละ อืมอืมดีจัดเลย อ่า อยากนั่งวาดรูปแต่ยังคิดอะไรไม่ออกเลย ลึกสุดของหัวใจ
อืมเมื่อวานนะอ่านคอมเมนต์แล้วเห็นว่าแบบมีน้องๆที่ดู Subdar7 อะที่แบบมีปัญหากับ แกด แพด นี่แบบ มาบ่นในคอมเมนต์หลายคนเหมือนกันนะเมื่อก็คงเป็นคลิปเมื่อวานซืนเนาะไม่ใช่คลิปเมื่อวานเราก็เพิ่งมาได้อ่านแล้วก็มีคนส่งข้อความแบบยาวเหยียดเลยสะท้อนแล้วก็เอาข้อสอบบางส่วนออกมาให้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งได้อ่านโพสต์ของพี่ลูกกอล์ฟเหมือนกันว่าแบบ แกด แพด อะ <laughs> แกด มันคือ general นะตัว G ของมันอะมาจาก general ทั่วไปแล้วเขาก็เอาคำศัพท์มาให้ดูว่าคำศัพท์เนี่ยมันเวอร์แค่ไหน <laughs> เราเห็นแล้วเราก็โอ้ยตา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 ยเด็กยุคนี้ต้องเจออะไรทำไมข้อสอบของแห่งชาติมันมีปัญหาทุกปีได้แต่คิดแล้วก็สงสัยแล้วก็สงสารฟังเสียงสะท้อนของทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องๆยุคนี้ยังไงรวมถึงน้องๆยุคอื่นๆด้วยที่มีปัญหากันมาตลอดเป็นกำลังใจให้นะทำให้เต็มที่ที่สุดนั่นแหละชีวิตจริงเนี่ยโอเคอะการเรียนมันเป็นส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของใบเบิกทางแต่แบบในชีวิตจริงเราสามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็ไปได้ไกลกว่านั้นการศึกษาในระบบมันไม่ใช่ทุกอย่างแต่มันก็อยู่ในประเทศที่มันยกให้เป็นเกือบทุกอย่างผลักตัวเองออกไปหาประสบการณ์เอาประสบการณ์ต่างๆมาเสริมถ้ามันไม่มีกำลังใจก็เปิดคลิปผมดูหรือเปิดคลิปอะไรดูทำให้ตัวเองมันสดชื่นนะครับอาบน้ำสักทีแล้วก็ไปผมก็อยากอาบน้ำแล้วเริ่มร้อน นะครับทุกคนเด็กหกห้าสู้ๆนะ อืม
ใช้เวลานึกนานมากเลยครับว่า เอ้ <coughs> ลึกสุดของหัวใจเนี่ยมันอะไรดีวะ กูก็นั่งคิดเรื่องราวของกูไปเรื่อยเว้ย เออ จริงๆ พวกมึงกับกูเนี่ย มึงรู้ไหมว่าหลายๆอย่างนะ มึงรู้จักกูมากกว่ากูรู้จักตัวเองไปแล้วนะ คือบางครั้งกูลืมเรื่องของตัวเองไปแล้ว แต่ว่ากูยังได้ถ่ายทอดมันไปบ้างในบางมุมบาง part เรามันรู้จักกันถึงขั้นนี้แล้วด้วย เรื่องที่พวกมึงไม่รู้เกี่ยวกับกูเนี่ยมันน้อยแบบน้อยมาก จนนั่งนึกว่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็นึกไม่ออก จะนึกออกเป็นบางเรื่องก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่มัน หรือว่าเรานั้นอาจจะยังไม่กล้าที่จะแบบเปิดความลับอันลึกสุดขั้วของหัวใจของเรา <laughs> ฉะนั้นกูก็เลยไป ลึกสุดใจในแบบอื่นแล้วกัน นี่ครับรูปพี่จอร์จครับ นี่แหละลึกสุดใจในบรรดาบ้านของเพื่อนทุกคนนะครับ ที่ขับรถไปมาถึงเนี่ย นี่แหละลึกสุดใจ นี่คือบ้านของ เจ สาม ชดาครับวิศรุตวานิชครับ แถวเมกะบางนาครับ โอ้โห my god อันนี้นับจากปากซอยนะ สามจุดหก กิโล ลึกแบบลึกมาก สามจุดหก กิโล ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกว่ามันจะประมาณไหนนะครับ เหมือนแบบเราสมมติว่าเราสตาร์ทเริ่มเดินจาก บี ที เอส สยามอะ สามจุดหก กิโล คือเราเดินทะลุ บี ที เอส อโศกไปนิดนึง <laughs> ลึกจริงบ้านพี่จ๊อบแม่งลึกมากเว้ย ลึกๆ เวลาขับไปเวลาขับกลับก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันลึกสุดใจเฮ้ยพี่จอร์จไปนั่งหาอะไรทำก่อนนั่งพักก่อนวันนี้ชิลแล้วกันนะ chill day แล้วกันนะอะไรติดตากูวะเนี่ยติดตากูมานานแล้วตาเบลอมองไม่ชัดเลย ทั้งแมวทั้งคนเลยนั่งทำอะไรกันนะแม่จะมีอะไรจะถาม แม่ว่าจุดแข็งของยอดคืออะไรเหรอ
โอ้ไม่ พรุ่งนี้มาเอาคำตอบนะ
ต้องตอนนี้แล้วโซเชียลเขากำลังเล่นกัน
เล่นอะไรเหรอ
จุดแข็งกับจุดด้อย
จุดแข็งกับจุดด้อยขอเวลาคิดถามเตียก่อน
เดี๋ยวว่าจุดแข็งก็คืออะไรอ่ะ
แข็งใคร
ของจอร์จ
อ่อนเรื่องของเตี่ย
แต่เล่นหมกก็อ่ะ
ของเตี่ยรีบตอบเลย จอร์จจุดแข็งก็โม้เก่ง
โม้เก่ง จุดด้อยอ่ะ
จุดด้อยก็
ไม่จริงสักอย่าง
จุดด้อยก็กินจุดด้อยก็กินเก่ง
จุดด้อยก็กินเก่ง <laughs> นึกว่าจุดแข็งคือช่างจ้อช่างเจรจาจุดด้อยคือไม่จริงสักเรื่อง <laughs> อันนี้มีอะไรกินนี่ไหม
หมูแดง
หมูแดงสรุปก็วันนี้เป็นวันที่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง โอ้โห ดูท่านอน
โอ้นี่อือหือรู้ได้ไงว่าชอบกินน่ะมาดามอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ซื้อมาให้อ่ะสุดยอดเลยใครใครดู Subdar7 แล้วเอาไปบอกเปล่า
ไม่รู้นะ
เออ
เดาก็ถามโทรมาถามว่ากินหน่านทะเลไหมก็เลย
กินกินใช่ก็ตอนแรกนึกว่าจะเอ้ยเอาฝากแค่แม่แม่ชอบกินปูใช่ไหมปูประทีป
โอ้ยอ่ะแค่นี้อะไรก็ดีแล้ว
เออแต่ไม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 ่เราเราเรารู้แค่นั้นไง
นี่นี่มีหอยมีอีก
ใช่ไม่คิดว่าโซเฟียจะซื้ออันนี้มาเพราะเป็นของโปรด
ต้องซื้อหวยถูกแล้ว
เรามานั่งดูพี่จิ๋วทำงาน นี่มันจะบอกว่ามันดูน่าอร่อยมันก็ดูน่าอร่อยนะ
เหมือนเส้นก๋วยจั๊บ
มันเหมือนบิงซู
สำหรับพี่มันเหมือนแบบเส้นก๋วยจั๊บน้ำข้น
อืมเผื่อคนเข้าใจผิดครับ อันนี้ไม่ใช่ออเดอร์ของวันนี้นะครับ อันนี้คือแปะ address ของเราใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้นก็มาสั่งได้นะครับ ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นมาสั่งได้นะครับ ป๊อปมีจุดบาร์จิ๋วจิ๋วนะครับที่จะช่วยพี่จิ๋วทำงาน ช่วยก็แค่เอาเอเส้นบิงซูเนี่ยเข้าถุงขยะ <laughs> ง่ายแค่นี้ เมื่อกี้พี่จอร์จเปิด LINE MAN ไว้เจอร้าน Butter Chicken คือตั้งชื่อร้านว่า Butter Chicken อ่ะพี่จอร์จก็เลยลองสั่งมา เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวรอดู
ครับสุดยอดอ่ะ
เด้งวะเด้งวะ
เด้งเด้งเด้งดีดีชิม
อืมเฮ้ยน่ากลัว
อะไรน่ากลัว
เห็นในตัวนี้จริง ๆ ด้วย
อ๋อใช่ภาพมันติดค้างในตา
ใช่ แล้วตรงจุดที่เป็นสีดำก็กลายเป็นสีขาว แล้วจุดที่เป็นสีเขียวก็กลายเป็นสีม่วง
นี่ครับ
และเป็นหน้าพับเพชร
กินเปล่าๆเมื่อกี้ก็อร่อยละเข้าปาก อืม อืม
ดี
ดี
มันแหล่งมันไงแหล่งมัน ซื้อมาจากสมุดอ่ะ ไม่รู้จำได้ละสงครามหรือสาคร แต่สมุดนำหน้า ดีใจดีใจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้องภูมิชิมกัน จริง ๆ อร่อย เชื่อพ่อ
มันคืออะไรอ่ะ
แมงกะพรุน แล้วแมงกะพรุนเนี่ย มันจะกรอบๆงึบงึบ
อีแกกินพิสดาร
ไม่ไม่พิสดารน้ำจิ้มซีฟู้ดไง เปรี้ยวๆ เค็มๆเป็นไง เผ็ด เผ็ดน้ำจิ้ม เป็นไง เค็มไหมเปรี้ยวๆ เค็มๆกรึบๆ ไม่มีรสชาติอะไรเลย
มันเผ็ดว่าซีฟู้ด
<laughs> เผ็ดว่าซีฟู้ดยังไม่จบ มีอีกอันหนึ่ง นี่ โอ้โห หอยตลับ ดูดีมาก ดูดีมาก อืม happy happy ดีทุกอย่างไปแล้ว
มันดูดีเหมือนกันนะนี่นะพรุ่งนี้วันจันทร์เว้ยสู้ๆเว้ยพวกมึงเว้ย ขนาดหมูมันไม่สู้เลย
หมูมันก็ไม่ชอบวันจันทร์
อืม
ก็ไหม
อืม แถมไข่เจียวปูไข่เจียวปูแกงส้ม ว้าวกลายเป็นไข่เจียวปูกุ้งไข่เจียวปู กุ้งส้ม อืม นี่แหละทำไมฉันถึงรักรสเปรี้ยว สุดยอด